สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของไซง่อนนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์หกห้า นะ ตัวเด่นก็สองกับห้า ตัวกันตัวรองก็คือเก้ากับหนึ่งนะ ตัวเด่นสองก็คือสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า ห้าก็ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า แปด เก้าก็คือเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่งก็คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สามตัวก็คือหนึ่ง สอง สี่ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง สี่ ห้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ต่อไปไซง่อน วี ไอ พี เด่นสองกับเจ็ดนะคะ ตัวกันตัวรองก็สี่กับหนึ่งเนาะ สองก็รูดสองนะ เจ็ดก็คือเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า สี่ก็รูดสี่ หนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ระวังมันจะขึ้นไปไส้ง่อนธรรมดาด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนทุกโชคดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนถูกสามตัวตรงๆบ้างเถอะเนาะถูกล่างถูกบนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ ช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยเนาะ ขอให้โชคดีทุกวัน เข้าบนเข้าล่างสามตัวตรงสามตัวโต๊ดก็ดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ